มาดูกันว่าใครจะได้ความเร็วแบบไหน
อ๋อเอาแล้วไงหนูได้ช้างมันหอยทาก
ย่าได้เร็ว ผมได้ปานกลาง และเรากำลังจะได้กินบะหมี่พริงเกิลแสนอร่อย
ฉันอยากกินเร็วๆจังแต่ขยับตัวเร็วกว่านี้ไม่ได้ โอ้ไม่
ฉันทำได้ โอ้ย่าไม่ต้องพูดเยอะดีกว่า ดูและเรียนรู้ไว้การกินอย่างรวดเร็ว ต้องคีบบะหมี่ขึ้นมาทั้งหมดในครั้งเดียว และจากนั้นก็กิน จากนั้นก็ล้างคอด้วยน้ำซุปแสนอร่อย ย่าฮะหนวดของย่าให้ลงมาด้วยฮะ โอ้ ยังมีบะหมี่ให้กินอีกด้วย โอ้ นั่นมันเสียงอะไรเนี่ย โอ้ ผมเห็นด้วย เธอกินช้ามากๆเลย เราต้องรอเธออีกนานแค่ไหนกันเนี่ย
โอ้กฎก็คือกฎอะ ฉันจะค่อยๆกินบะหมี่ทีละเส้น ดูสิ ฉันกำลังจะคีบมันเข้าปากแล้ว
โอ้ย น่าเบื่อจังเลยอะ นี่คุณย่าอย่าหลับ
โอ้ทำไมทุกคนถึงหลับล่ะ ตื่นสิ ได้เวลาของ challenge ต่อไปแล้ว
โอ้ ในที่สุด อยากรู้จังเลยว่าครั้งนี้พวกเราจะได้อะไร
หนูได้ความเร็วแบบปกติ
ย่าไม่ชอบทำอะไรช้าๆเลย ส่วนฉันได้เร็วมาก แล้วเราจะได้กินอะไร
โอ้เย่พวกเราได้กินอมยิ้มแต่มันประหลาดมาก แล้วรสชาติล่ะ อร่อยจัง
ย่ากำลังจะชิมมันเดี๋ยวนี้ ทำไมถึงช้าขนาดนั้นน่ะแค่หยิบมันขึ้นมาแล้วก็กิน โอ้ อร่อยเกินบรรยาย โอ้ ฉันคิดว่าฉันกินอมยิ้มเพลินจนกลืนแมลงสาบเข้าไปด้วย เออเดี๋ยวขยะแขยงออกไป โอ้ทำไมเธอถึงมองย่าแบบนั้น เพราะว่าตอนนี้มีแมลงสาบอยู่บนหัวคุณย่า โอ้อะไรนะ
ฮะใช่แล้วว่าเธอตลกมาก ในขณะเดียวกันฉันต้องการวิธีที่จะกินอมยิ้มอย่างรวดเร็ว
Bingo!
จริงด้วย ฉันแค่ต้องทุบมันด้วยค้อน โอ้สุดยอดไปเลย bye bye แมลงสาบออกไปจากโต๊ะแล้วฉันจะกินอมยิ้มได้ แถมยังได้กินอย่างรวดเร็วด้วย อร่อยจัง
มันยังอยู่บนหัวย่าหรือเปล่า มาดูกันดีกว่าว่าครั้งนี้ได้อะไรกัน
ฉันได้เร็วที่สุด
และย่าได้ช้าอีกแล้ว ฉันโชคดีมาก ฉันได้กินอาหารเช้า ซีเรียลแบบความเร็วแบบปกติ
โอ้คุณย่า แต่ช่างเถอะ ไม่มีใครหยุดฉันได้จากการขมบอาหารเช้าของฉันอย่างรวดเร็ว อ๋อแล้วทำไมต้องผสมกับนมก่อนล่ะ เพราะยังไงทุกอย่างก็ผสมอยู่ในท้องอยู่ดี
โอ้นั่นเลอะเทอะมาก
แต่ฉันชอบนะ และก็ตามด้วยนม
โอ้มันเจ็บนะ
อ๋อคุณย่าขอโทษค่ะ โอ้ใช่ทุกคนรู้อะไรไหมมันอร่อยมากเลย
และตอนนี้ก็จะได้กินเหมือนกัน โอ้ว้าวคุณย่าทำให้ฝาบินช้าๆได้อีกด้วยอะ โอ้แถมยังตกลงในอาหารเช้าของฉัน โอ้แต่ว่ามันหยุดการกินซีเรียลไม่ได้หรอก โอ้ได้เวลากินแล้ว โอ้ใช่ โอ้ฉันกินหมดเกลี้ยงแล้ว คุณย่ายังไม่เริ่มสักที จิลเธอคิดเหมือนที่ฉันคิดใช่ไหม มากินกันเลย นี่มันอะไรกันเนี่ย ไม่ละอายใจบ้างเลย พวกเธอไม่เหลือให้ย่าแม้แต่ชิ้นเดียว
เย้ ฉันได้เร็วอีกแล้ว
ความเร็วของย่าปานกลาง โอ้ส่วนฉันได้ช้าแต่ยังไงฉันก็จะกิน โอ้ว้าวไอศครีม
ไม่ว่ายังไงเราก็สามารถมีความสุขกับไอศครีมได้ ต่อให้ต้องกินเร็วก็ตาม โอ้ฉันคิดว่ามีบางอย่างผิดปกติกับฉัน อ๋อเจ้า โอ้ยหนาวจังเลยอะ
โอ้น่าสงสาร เราต้องวัดอุณหภูมิกันก่อน โอ้ย่าไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลย เราต้องวอร์มร่างกายของหลานด่วนจิ๋ว ผ้าอุ่นๆและถุงน้ำร้อนยังไม่พอต้องมีชาร้อนๆ โอ้เดี๋ยวก่อนนะ แบบนี้สีดีขึ้นเยอะ
โอ้ยดีขึ้นแล้วค่ะคุณย่าขอบคุณมาก มันช่วยได้จริงๆค่ะ
เออแล้วใครจะช่วยฉันบ้างอะในตอนนี้มันละลายหมดแล้วดูสิ
เอาล่ะมาดูกัน วันนี้เป็นวันของฉันจริงๆ
โอ้ย่าก็อยากได้เร็วบ้างส่วนฉันได้ช้าอีกแล้ว มาดูกันดีกว่าว่าเราจะกินอะไรโอ้ชีสเหม็นๆเนอะ มันกินยากมากยิ่งกินช้าๆยิ่งไปกันใหญ่อะ โอ้ใช่แล้วชีสดูแย่มาก ย่าไม่อยากลองเลย
โอ้หวังว่ารสชาติจะไม่ยากเหมือนกินนะ จริงด้วยฉันรู้วิธีกินมันให้เร็วที่สุด เราแค่ต้องทำก็คือละลายมัน
เธอกำลังทำอะไรเนี่ย
ฉันจะละลายชีส เรียบร้อย ฉันสามารถดื่มของเหม็นๆได้เร็วกว่าการกินแน่นอน
เออฉันไม่อยากเอามันเข้าปากเลย มันน่าขยะแขยง เออ น่าขยะแขยง เออแย่
ยิ่งกินเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งดี โอ้ยังน่าขยะแขยงอีกดี เออพอแล้ว
โอ้เก่งมากจ้ะ ส่วนย่าคิดว่าย่าจะชิมแบบนักชิมชีสจริงๆเราแค่ต้องตักมันเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็ ชิมด้วยอุปกรณ์พิเศษ โอ้ ไม่อยากกินจริงๆ โอ้ รู้อะไรมั้ยมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะเหมือนย่าจะชอบด้วยซ้ำ แต่ไม่ละ ย่าเปลี่ยนใจแล้ว ตอนนี้ย่าปวดท้องมาก ใช่ มันแย่มากเลย แต่ ฉันทำได้
ไม่ใช่แค่เธอคนเดียวเราทำได้ ยูฮู เฮ้เธอกำลังทำอะไรนะ อย่าจิ้มนะอย่า
โอ้พอได้แล้วได้เวลาดูการ์ด
ฉันได้กินแบบช้าๆ
ความเร็วปานกลางเหมาะกับย่ามาก ฉันได้กินเร็วที่สุด และเมื่อเป็นเรื่องของไก่ KFC ฉันคือคนแรกเสมอ โอ้แถมไก่ยังมาพร้อมกับซอสมะเขือเทศด้วยโอ้ใช่แล้วตอนนี้ฉันราดซอสมะเขือเทศให้ทั่วขาไก่เลย จากนั้นก็จะกินไก่แสนอร่อย โอ้ใช่เขย่าเขย่าเขย่า ฮะ เยี่ยมมาก แล้วก็เอากระดูกออกไปด้วย อร่อยมากเลย โอ้หมดแล้วเหรอไม่ทันสังเกตแล้วมันน้อยขนาดนี้ แล้วกองที่เหลือนี่มันคืออะไร เอากระดูกไปทิ้งเดี๋ยวนี้นะ อยากกินไก่ไม่อร่อยตอนมีของสกปรกวางอยู่ใกล้ๆนะ ใช่แล้ว มาลองกัน
That's delicious.
โอ้มันอร่อยมาก
เอาล่ะ จะได้กินแล้ว
โอ้หมดแล้วเหรอเนี่ย โอ้ โอ้บ๊อบบี้อยากเข้าใจเธอแล้ว คุณย่าทำไมเราไม่มาขโมยไก่จากจิวกันล่ะ เธอไม่สังเกตเห็นมันอย่างแน่นอน โอ้ นั่นเป็นความคิดที่เยี่ยมมาก
อะไร ไก่ของฉันอยู่ที่ไหน
Why?
นี่คือเหตุผลที่ฉันไม่ชอบกินช้าๆเลย
พวกเธอพร้อมไหม3 2 1 ว้าว นี่มันชีโตสขนมโปรดของฉันเลย แล้วก็เห็ดเสียบไม้งั้นเหรอ ก็จะมีอะไรแย่กว่านี้ได้อีกล่ะ โอ้ฉันชอบชีโตสที่สุดเลย ว้าว มันอร่อยที่สุดเลย ฉันรอไม่ไหวที่จะได้กินแล้ว อร่อยจัง งั้นก็คราวนี้ต้องถึงเวลาทดลองแล้ว เราจะเอาชีโตสจุ่มลงไปในช็อกโกแลต เรียบร้อย ว้าวอร่อยมากเลย ในขณะที่แนนซี่กำลังเพลิดเพลินไปกับชีโตสของเธอ แอนยังทำใจไม่ได้ที่จะกินมันเข้าไป เร็วเข้าแอน เธอทำได้ กินมันกับน้ำพุอาจจะช่วยให้ทุกอย่างอร่อยขึ้นก็ได้นะ ก็เกือบทุกอย่างนั่นแหละ ใช่แล้วฉันควรจะกินมันให้หมดเร็วๆ จะได้ไม่รับรู้รสชาติของมัน เย่ไม่ ฉันยังรู้สึกอยู่ดี น่าเสียดสีอันสุดๆ ฉันต้องกินมันให้หมดจริงๆเหรอ โอ้ให้ตาย ฉันไม่รู้มาก่อนเลยว่ากินกับเห็ดช็อกโกแลตมันจะแย่ขนาดนี้ ดูเหมือนว่าจะกินเห็ดตลอดไปไม่ได้แล้วตลอดชีวิตเลยอะเบละสาวๆ พวกเธอพร้อมสำหรับรอบต่อไปหรือยัง 3 2 ลูซี่ แนนซี่เริ่มก่อนแล้ว ว้าว เป็นซูชิที่น่ากินมาก แล้วแอนล่ะ โอ้ อะไรเนี่ยแมลงสาบเหรอ น่าขยะแขยงสุดๆ โอ้แอนที่น่าสงสารเธอจะกินมันได้ยังไงนะ มันยังน่ากลัวสุดๆด้วยอะ
ก็นะ ดีที่ฉันไม่ต้องกินแมลงสาบน่ากลัวนั่น จานซูชิแสนอร่อยกำลังรอฉันอยู่ และฉันทำให้มันอร่อยขึ้นด้วยการอาบน้ำช็อกโกแลต กินกับมันอะไรก็อร่อย เอาล่ะ มาลองกันเถอะ มันแปลกๆนะ แต่ก็ใช่ก็ดีกว่ากินแมลงสาบแล้วกัน ฉันมั่นใจเลย ฉันกินหมดแล้วตอนนี้ตาเธอแล้วล่ะ
ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย ฉันต้องกินมันจริงๆเหรอ ก็ยกโทษให้ฉันด้วยนะเจ้าแมลงสาบ พวกแกต้องไปว่ายน้ำในช็อกโกแลตแล้วล่ะ จริงๆ ฉันยังไม่อยากเชื่อเลยว่าฉันต้องกินมันจริงๆนะ แต่ฉันจะทำยังไงได้ แอนที่น่าสงสาร เธอกินแมลงสาบมากมายขนาดนี้ยังไง มันน่าขยะแขยงสุดๆ แต่เธอไม่ผิดทางเลือกแล้วเนาะ แล้วเข้าแอนคิดถึงช็อกโกแลตเข้าไว้ อย่านึกถึงแมลงสาบ แบบนั้นแหละ แอนเก่งมาก เธอกินแมลงสาบหมดในครั้งเดียวเลย ทั้งเร็วทั้งง่ายเจ๋งจริงๆ และอะไรรอสาวๆอยู่นั้นใน challenge ครั้งนี้ อะไรนะ่ะเนื้อดิบเหรอ โอ้ว้าว อีกอันเป็นแพนเค้กแสนอร่อย ดูเหมือนวันนี้จะเป็นวันของแนนซี่ซะแล้วล่ะ
Okay.
เพราะว่าเธอได้จานอร่อยๆตลอดเลย โอ้ว้าว แพนเค้กมันถูกสร้างมาคู่กับน้ำพุช็อกโกแลตเลยนะเนี่ย มันอร่อยเหาะไปเลย ในจุดนี้แพนเค้กก็จะหมดเร็วๆนี้แล้วล่ะ แอนเธออยากได้แบบแนนซี่บ้างไหม
ยำยำอร่อยจังเลย ฉันก็อยากกินบ้างแนนซี่เธอแบ่งให้ฉันสักอันได้ไหมนะ นะ ใช่ ดูเหมือนว่าเธอต้องกินสเต็กของตัวเองแล้วล่ะแอนทำไมถึงเป็นฉันตลอดเลยนะ ฉันได้แต่ของแย่ๆทุกครั้งเลยแต่ฉันก็คิดว่าช็อกโกแลตคงไม่เข้ากับสเต็กแน่นอน น่าจะเป็นตรงกันข้ามมากกว่า เหนียวจังเลยแถมไม่มีรสชาติด้วย ไม่ฉันกินไม่ได้แนนซี่ แต่เธอต้องกินนะ ก็ได้ มาทำให้มันจบๆกันเถอะ โอ้ย ฉันว่าฉันหันไปกินมังสวิรัติดีกว่าอีก ดูเหมือนว่าในที่สุดแอนก็โชคดีบ้างอะใช่แล้วเธอได้โดนัท ดูสิว่ามันสวยขนาดไหน งั้นเธอล่ะแนนซี่โว้นั่นมันปลาหมึกนี่เย้ใช่ นั่นมันโชคไม่ดีเท่าไหร่เลย ดีนะ ที่ฉันมีโดนัทอร่อยๆอยู่เนี่ย ฉันจะเริ่มจากชิ้นไหนดีนะ สีชมพูหรือสีฟ้า เป็นคำถามที่โง่จริงๆ กินพร้อมกันเลยสิ เอาล่ะ เอาพวกมันไปอาบน้ำช็อกโกแลตดีกว่า แล้วก็มากินกัน มันลงตัวอย่างไม่น่าเชื่อ มันอร่อยสุดๆเลยแนนซี่ ฉันว่าเธอก็อยากกินเหมือนกันใช่ไหมแต่เธอรู้ไหมว่ามีปลาหมึกเสียบไม้กำลังรอเธออยู่นะ ในขณะเดียวกันแอนก็ใส่ช็อกโกแลตลงไปบนนัดของเธอเรื่อยๆ ว้าวแล้วเธอยังเอาไปจุ่มกับเกล็ดสีรุ้งด้วย แน่นอน วิธีนี้ทำให้โดนัทอร่อยขึ้นไปอีกอ๋อทำไมถึงเป็นฉันอีกแล้ว ฉันถึงได้ของหยีๆเสียบไม้แบบนี้นะหวังว่าอย่างน้อยมันก็ตายแล้วนะ ฉันก็ไม่มั่นใจว่าช็อกโกแลตจะช่วยให้มันอร่อยได้ไหมอะแต่ก็มาลองดูกันเถอะ ใช่ มันดูน่าสยองมากเลย แล้วฉันจะเริ่มจากตรงไหนดีนะ เย้กินปลาหมึกกับช็อกโกแลตก็ยิ่งแย่เป็น10 เท่าเลย โอ้ มันน่าเสียดสีสุดๆเลย แนนซี่ ฉันมีไอเดียดีๆนะ ฉันว่ากินน้ำตาลจะช่วยเธอได้ ลองดูสิ เป็นไงล่ะ ลองดู อร่อยไหม มันดีขึ้นปะสาวๆของพวกเราพร้อมสำหรับ challenge รอบต่อไปแล้ว ว้าว ไอศครีมโคนแสนอร่อย แล้วก็ผักขึ้นช่ายเหรอ แต่ผักกับช็อกโกแลตมันคนละเรื่องกันเลย แต่ไอศครีมกับช็อกโกแลตนี่สีเข้ากันสุดๆ ใช่แล้วดูเหมือนว่าครั้งนี้โชคจะเข้าข้างแอนแล้วล่ะ โอ้ใช่ ใส่ช็อกโกแลตเยอะๆเลย มันละลายในปากเลย แล้วก็ไอศครีมจะหมดภายใน 3 2 1 ว้าว เยี่ยมมากเลยแอน งั้นก็ถึงตาเธอแล้วล่ะแนนซี่ รู้ไหมว่าผักมันดีต่อสุขภาพนะ และการกินกับช็อกโกแลตอาจจะอร่อยขึ้นก็ได้นะ รู้ไหม เอาล่ะคำแรก เธอคิดว่าไงล่ะแนนซี่ เหมือนว่าจะไม่ใช่แบบนั้นใช่ไหม ฉันว่าเพิ่มช็อกโกแลตอีกจะดีไหมล่ะมันอาจจะอร่อยขึ้นกันได้นะ น่าแหละเก่งมากเลยแนนซี่ กินวิตามินเยอะๆ ดีมากเก่งมาก ใครกันในสองสาวจะโชคดีนะครั้งนี้ ว้าว ครัวซองน่ากินจังเลย แล้วตรงนี้ล่ะ ไข่เหรอ ฉันว่าแนนซี่น่าใช้โชคของเธอหมดแล้ววันนี้ แต่แอนกำลังดวงขึ้นเลย และครัวซองสุดอร่อยนี้กำลังไปว่ายน้ำในช็อกโกแลต โอ้โห น่ากินสุดๆ ครัวซองนุ่มๆ จุ่มกับช็อกโกแลต และเธอกำลังจะได้ลองมันไม่อยากเชื่อเลย
Mmm.
มันสุดยอดไปเลย จนแอนกินหมดในพริบตา ตอนนี้ก็ตาเธอแล้วแนนซี่ ไข่เคลือบช็อกโกแลต แน่นอนมันไม่น่ากินเหมือนครัวซองเคลือบช็อกโกแลตแน่นอน แต่ก็อ๋อมันมีสารอาหารที่เป็นประโยชน์นะ ถึงมันจะอาจไม่อร่อยเท่าไหร่นะ ใช่แล้วนี่ไม่ใช่ช็อกโกแลตที่แนนซี่ฝันถึงแน่นอน แต่หลังจากกินนี่เธอสามารถลองเข้ากับช็อกโกแลตโดยตรงจากน้ำพุได้เลยนะ แบบนี้เลย เป็นไงล่ะ อร่อยสุดๆเลยใช่ไหมล่ะ
Are you ready?
challenge ใหม่สาวๆพร้อมแล้ว โอ้โห ขนมหวานเต็มไปหมดเลย ว้าว แล้วก็บรอกโคลี่เหรอ เธอชอบบรอกโคลี่ไหม ผักชนิดไหนที่เธอชอบที่สุด บอกพวกเราได้ในคอมเมนต์ด้วยนะ เยลลี่พวกนี้อร่อยสุดๆไปเลย แต่พวกเธอรู้ไหมสิ่งที่อร่อยกว่าเยลลี่กับมัชเมลโล่ก็คือเยลลี่และมัชเมลโล่จุ่มในช็อกโกแลตยังไงล่ะ โอ้ใช่ ฉันพร้อมที่จะกินบาร์บีคิวแบบนี้ทุกวันเลย โทษทีนะแนนซี่ แต่ฉันจะแชร์กับเธอไม่ได้หรอก แต่เธอมีบรอกโคลี่อยู่นี่ใช่ไหมล่ะ บรอกโคลี่เหรอ ใครจะชอบกินมันกันล่ะ งั้นจะลองเล็กๆก็ได้ ช็อกโกแลตอาจจะช่วยให้มันอร่อยก็ได้ โอ๊ยให้ตายเหอะอวยพรให้ฉันด้วยนะ โอ้ยไม่ได้เลย มันทั้งเหม็นเขียวแล้วก็ทั้งน่าอ้วกด้วยอ่ะ ใช่แล้วดูเหมือนแอนจะไม่ปล่อยให้ฉันจนกว่าฉันจะกินหมดจนคำสุดท้าย งั้นก็ฉันก็ต้องกินสินะ โอ๊ย มันแข็งมาก แล้วมันก็มีเยอะด้วย แนนซี่เธอกินผักได้เยอะมากวันนี้ ร่างกายต้องขอบคุณเธอแน่ๆ เราก็ด้วยทำได้ดีมากเลยนะ เก่งจริงๆ